สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะขึ้นบทที่สามนะครับ บทที่สามตัวนี้ชื่อของบทคือสภาพเชื่อมโยงนะครับ ตอนนี้สมมติว่าเรามีเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับ ที่มีคอมพิวเตอร์อยู่ หก ตัว เสร็จแล้วงานของเราก็คือการสร้างเครือข่ายก็คือจะให้คอมพิวเตอร์เหล่านี้นะครับ สามารถที่จะสื่อสารถึงกันทุกตัวได้นะครับ ทีนี้ในการวางสายการสื่อสารจากที่เราเรียนในบทที่สองแล้วคือจะต้องมีจำนวนนะครับ มีจำนวนไม่น้อยกว่ากราฟต้นไม้ที่มีจุดยอด ตัวนี้มี หก จุดดังนั้นจำเป็นที่จะต้องใช้อย่างน้อย ห้า เส้นถึงจะได้กราฟเชื่อมโยงนะครับ ตัวนี้ก็เราสามารถที่จะวางระบบในลักษณะนี้ได้นะครับ ซึ่งเป็นการวางระบบในลักษณะที่ต้นทุนต่ำสุด แต่ในการวางในลักษณะนี้นะครับ สมมุติว่าเราทราบว่าสายการสื่อสารของเรามันอาจที่จะเสียได้หรือว่าอาจจะมีการขัดข้องได้ สังเกตว่าถ้าหากหากว่ามีการขัดข้องนะครับ ไม่ว่าสายใดสายหนึ่งนะครับ สมมุติว่าสายนี้หายไปนะครับ เราจะเห็นว่านะครับ คอมพิวเตอร์ตรงนี้กับคอมพิวเตอร์ตรงนี้ไม่สามารถที่จะสื่อสารถึงกันได้ แต่ถ้าเราต้นทุนของเรานะครับ เราเพิ่มอีกหนึ่งเส้นไปนะครับ เพิ่มอีกหนึ่งเส้นไป ซึ่งเราเรียนเรียนรู้ว่าเส้นเชื่อมนะครับ ที่อยู่บนวง ไม่เป็นเส้นเส้นเชื่อมตัด ไม่ว่าเราจะเราลบหนึ่งเส้นนะครับ ไม่ว่าจะเส้นไหนออกนะครับ กราฟที่ได้ก็ยังเชื่อมโยงกันอยู่ แสดงว่ากราฟนี้นะครับ มีภาวะเชื่อมโยงที่สภาพเชื่อมโยงที่สูงกว่ากราฟกราฟต้นไม้เมื่อกี้นะครับ กราฟวงมีสภาพเชื่อมโยงที่สูงกว่ากราฟต้นไม้ เดี๋ยวเราจะนิยามอย่างเป็นทางการอีกทีนะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการที่จะให้มันแน่นหนาที่สุดนะครับ ก็ชัดเจนว่ามันก็ควรควรที่จะเป็น complete graph นะครับ แต่ในการที่มันเป็น complete graph นี่ข้อเสียของมันก็คือว่าในชีวิตจริงถ้าเราใช้เส้นทุกเส้นที่เป็นไปได้นะครับ มันก็จะมีค่าใช้จ่ายสูงนะครับ ดังนั้นเราอาจที่จะดูตามความเหมาะสมนะครับ ถ้าเส้นเชื่อมของเราเสียค่อนข้างยากนะครับ มีความขัดข้องค่อนข้างยาก สภาพเชื่อมโยงของกราฟเราไม่จำเป็นที่จะต้องสูง สูงขนาดนั้นก็ได้นะครับ ก็อาจจะประมาณหนึ่งก็ก็พอนะครับ คราวนี้เราก็จะสู่เข้าเนื้อหา ตอนนี้เกริ่นไว้ว่าการต่อเชื่อมเครือข่ายต่างๆนะครับ เช่นเครือข่ายการสื่อสาร การส่งพลังงานนะครับ วงจรไฟฟ้าตัวนี้สามารถที่จะจำลองออกมาในรูปแบบของกราฟ นอกจากนั้นเราต้องการให้กราฟเป็นกราฟเชื่อมโยงนะครับ เพื่อให้เครือข่ายมันไปถึงกันได้ทุกจุดนะครับ นอกจากนั้นแล้วก็ควรจะเป็นกราฟที่มีความทนทานต่อการลบจุดยอด หรือลบเส้นเชื่อมพอสมควรนะครับ ถ้าลบจุดยอดหรือเส้นเชื่อมในขอบเขตหนึ่ง กราฟที่ได้ของเราก็ยังเป็นกราฟเชื่อมโยงอยู่นะครับ ดังที่เคยกล่าวไปแล้วว่ากราฟต้นไม้นะครับ เป็นกราฟที่เชื่อมโยง แต่ขณะเดียวกันก็เปราะบาง เพราะว่าการลบเส้นเชื่อมเพียงหนึ่งเส้นออกไม่ว่าจะเป็นเส้นไหนก็ตาม จะทำให้เกิดเป็นกราฟไม่เชื่อมโยงขึ้นนะครับ แต่สมมติว่าเปลี่ยนเป็นกราฟวงนะครับ ซึ่งมีเส้นเชื่อมเพิ่มขึ้นมาเพียงแค่หนึ่งเส้นนะครับ แต่การลบเส้นเชื่อมหนึ่งเส้นจากวงเรายังได้กราฟเชื่อมโยงนะครับ ดังนั้นจะเห็นว่าวงมีความทนทานกว่ากราฟต้นไม้นะครับ ก็กราฟแบบบริบูรณ์นะครับ ก็ทนทานที่สุดนะครับ แต่ว่าค่อนข้างสิ้นเปลืองค่าใช้จ่าย ตอนนี้เราก็จะศึกษาเกี่ยวกับสภาพเชื่อมโยงนะครับ ซึ่งกล่าวอย่างไม่เป็นทางการก็คือความทนทานต่อการลบจุดยอดหรือเส้นเชื่อมโดยยังคงการเชื่อมโยงอยู่นะครับ ส่วนแรกของเรานะครับ เราจะมาที่ตัวที่เราคุ้นเคยกันตั้งแต่บทที่สองนะครับ ก็คือเส้นเชื่อมตัด ถ้าใครจำไม่ได้นะครับ เราก็มาทบทวนกันในบทนี้อีกรอบนะครับ ในบทที่แล้วเส้นเชื่อมตัดนะครับ E ของกราฟกราฟ G ก็คือเส้นเชื่อมที่เมื่อลบออกจาก G แล้วนะครับจำนวน component ของ G ลบ E จะมีมากกว่าจำนวน component ของ G นะครับ แล้วเราก็มีลักษณะเฉพาะของเส้นเชื่อมตัดในกราฟเชื่อมโยงนะครับ ตัวนี้ขอกล่าวถึงถ้าเป็นในกราฟเชื่อมโยง ในการที่เราลบเส้นเชื่อมตัดออกนะครับ จากนิยามมันบอกว่าส่วนประกอบของ G ลบ E จะมากขึ้นนะครับ ใน G กราฟเชื่อมโยงมี component หนึ่ง component นะครับ ดังนั้น G ลบ E มันก็จะมีจำนวน component มากกว่าหนึ่ง ซึ่งก็คือเป็นกราฟไม่เชื่อมโยงกัน คราวนี้ให้ E เป็นเส้นเชื่อมในกราฟเชื่อมโยง G ตัวนี้เรามุ่งความสนใจไปที่กราฟเชื่อมโยงนะครับ ตัวนี้บอกว่าข้อความต่อไปนี้สมมูลกันกขคงนะครับ เพียงแต่ว่าในการพิสูจน์เราจะขอบข่ายของเราจะอยู่ที่กขคนะครับ ตัวนี้ก็จะกล่าวกล่าวถึงให้รู้ว่ามันมีนะครับ ข้อความเป็นลักษณะเฉพาะของเส้นเชื่อมตัดในกราฟเชื่อมโยงนะครับ ตัวนี้ก็บอกว่า E เป็นเส้นเชื่อมตัดของ G นะครับ E ไม่อยู่บนวงในกราฟ G นะครับ จริงๆตัวตัวนี้ในกราฟเชื่อมโยงหรือไม่ไม่เป็นไรนะครับ ก็ก็เป็น characterization ของกอไก่ แต่ว่าเราใช้กราฟเชื่อมโยงนะครับกับข้อคอกับงองูนะครับ ตัวนี้บอกว่าจะมีจุดยอด U และ W นะครับ ที่เช่นเส้นเชื่อม E อยู่บนวิถี U W ทุกวิถีนะครับ ก็คือหยิบมันจะเป็นจุดยอดที่เวลาที่เราจะเดินทางจาก U ไป W นะครับ มันหลีกเลี่ยงในการใช้เส้นเชื่อม E ไม่ได้เลยนะครับ ในขณะที่งองูนะครับ ตัวนี้ก็จริงๆก็จะแรงกว่า เหมือนจะแรงกว่าคอควายนะครับ ก็คือคือว่าตัวนี้นะครับ วี จี เซตของจุดยอดสามารถแบ่งออกเป็นสองเซตเป็น partition นะครับ ซึ่งไม่เป็นเซตว่างด้วยนะครับ มีจุดยอดฝั่ง U U ใหญ่กับ W ใหญ่นะครับ สามารถแบ่งในลักษณะนี้ ซึ่งถ้าเราเลือกสองจุดใดๆ หนึ่งจุดจาก U อีกหนึ่งจุดจาก W นะครับ สมมติว่าเลือกจุดนี้กับจุดนี้ ต่อให้มันเดินทางอย่างไรก็ตามนะครับ ต่อให้มันมีการเดินทางอย่างไรก็ตาม มันจำเป็นที่จะต้องใช้เส้นเชื่อม E นะครับ ในการข้ามข้ามฟากเข้ามานะครับ หวังว่าจะเข้าใจความหมายของคอควายและงองูแล้วนะครับ คราวนี้นะครับกอไก่ก็ต่อเมื่อขอไข่นี่พิสูจน์แล้วในทฤษฎีบท สองจุดสองจุดสาม ที่เราเรียนมาในบทที่สองนะครับ ในเรื่องเส้นเชื่อมตัดนะครับ ซึ่งตัวนี้นี่เป็นกราฟเชื่อมโยงหรือไม่เป็นก็ได้นะครับ คราวนี้กอไปคอควายบ้างภายใต้สมมติฐานว่ากราฟ G เป็นกราฟเชื่อมโยงนะครับ ให้ E เป็นเส้นเชื่อมตัดของ G นะครับ ดังนั้นเราจะได้ว่า G ลบ E ไม่เชื่อมโยง ไม่เชื่อมโยงก็แสดงว่ามันจะต้องมีจุดยอดสองจุดนะครับ ใน G ลบ E ที่มันไปหากันไม่ได้ ให้ชื่อว่าเป็น U และ W นะครับ ไปหากันไม่ได้ใน G ลบ E แต่เนื่องจาก G เชื่อมโยงนะครับอ่ะแสดงว่า U มันไปหา W มีวิถีไปหา W ใน G G ได้ แต่ทำไมมันถึงวิถีนี้จึงไม่มีใน G ลบ E ก็แสดงว่า E นะครับ มันจะต้องเป็นเส้นใดเส้นหนึ่งในวิถีนี้ ไม่ว่าเราเราจะใช้วิถีไหนก็ตามนะครับ เราก็จะได้สิ่งที่เราต้องการนะครับ ตอนนี้เราได้กอไปคอควายละนะครับ คราวนี้คอควายไปกอไก่ก็ไม่ยากนะครับ ก็คือว่าถ้าให้จุดยอด U และ W นะครับ มีเส้นเชื่อม E อยู่บนทุกๆวิถี U W นะครับ ถ้าลบ E ออกนะครับ U กับ W ก็ไปหากันไม่ได้นะครับ ไม่มีวิถี U W ทำให้ G ลบ E ไม่เชื่อมโยงนะครับ จากเดิมที่มันเคยเป็นกราฟเชื่อมโยงกลายเป็นกราฟไม่เชื่อมโยงก็แสดงว่า E ของเรานะครับเป็นเส้นเชื่อมตัด ตอนนี้เราก็จะได้กขคสมมูลกันนะครับกก็ต่อเมื่อขอได้มาแล้วนะครับ จากบทที่สองนะครับ ตัวนี้ไปหากันได้ แล้วก็เราพิสูจน์กไปหาคคไปหากได้นะครับ ก็ทั้งสาม สามตัวนี้นะครับ มีเส้นทางลูกศรไปหากันได้หมดนะครับ คก็ไปหาขอได้ คอไปหากอได้นะครับสำหรับงองูนะครับ ก็จะให้เป็น จะให้เป็นอ่าเป็นแบบฝึกหัดไปนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ ในครั้งหน้านะครับ มันก็จะมีสิ่งที่คล้ายๆกับเส้นเชื่อมตัดนะครับ แต่ว่าอยู่ในรูปของจุดยอดนะครับ ที่เรียกว่าจุดยอดตัดนะครับ มันก็จะมีความคล้ายคลึงกับเส้นเชื่อมตัด แต่บางอย่างมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกันในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอสิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ